สวัสดีครับผม โน๊ต บี พี และวันนี้อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom ผมเพิ่งเล่นมา สาม วันนะเป็นผู้เล่นมือใหม่ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Emu จำลองในคอมนะ เพราะว่าผมไม่ชอบเล่นในมือถือ ตามชื่อคลิปครับ วันนี้เราจะมาบอกว่ามันมี option ปิดไอ้ข้อความนี้แล้วนะ ข้อความที่ผู้เล่นอัปเกรดท็อปปิ้งอ่ะที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเกะกะ ตอนผมเล่นวันแรกเมื่อ สาม วันที่แล้วอ่ะมันไม่มีนะใน option อ่ะมันปิดไม่ได้ มันไม่มีตั้งค่าให้ แต่วันเนี้ยมันเพิ่มมาละมันอัปเดตมาถ้าจำไม่ผิดมันอัปเดตเมื่อวาน แต่ผมเพิ่งเปิดเจอเมื่อวันเนี้ย เข้ามาใน option มันจะอยู่มันจะอยู่ที่หน้าแจ้งเตือน แล้วก็ข้อความ global เนี่ยมันเปิดอยู่ เดี๋ยวผมจะติ๊กปิดนะปุ๊บ หายไปแล้ว ลองลองสังเกตดูมันจะขึ้นมาไหม ปกติมันจะขึ้นมาตลอดเลยนะ เนี่ยมุมขวาบนเนี่ยมันจะรำคาญมาก มันจะเกะกะ ขวางลูกหูลูกตามาก เห็นไหมไม่มีละ ลองกลับไปตั้งค่าเปิดอีกรอบหนึ่ง กดเปิดปุ๊บมันจะขึ้นทันที ตึ๊ก ไม่ขึ้น <laughs> มาแล้วเห็นไหม กดปิดปุ๊บ เห็นไหมไม่มีละ นี่คือวิธีปิดข้อความแจ้งเตือนข้อความ global ที่มันเกะกะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ